สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินปลูกบ้านสวยๆมานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับ เนื้อที่ทั้งหมด สาม ไร่นะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา สี่แสน บาทต่อไร่ครับ ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับการเดินทางมาเมื่อสักครู่นะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้จะลงจากถนนสี่เลนหมายเลข สองหนึ่งสี่แปด ครับ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ และต่อด้วยถนนคอนกรีตนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านหนองหัวช้างครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านหนองหัวช้าง ตำบลด่านใน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ ภายในที่ดินจะเป็นที่ไร่นะครับ ผมระดับดินจะต่ำกว่าถนนคอนกรีตประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ในหมู่บ้านนะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน บ้านไร่ บ้านพักตากอากาศนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดี การเดินทางก็ง่ายสะดวกสบาย ไม่วุ่นวาย ไม่แออัดด้วยครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้รูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยเลยทีเดียวนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ทิศเหนือกว้าง หนึ่งร้อยสิบ เมตร ทิศใต้กว้าง เก้าสิบสอง เมตร ทิศตะวันออกกว้าง ห้าสิบ เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง ห้าสิบ เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสอง เมตรครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยครับผม สำหรับการจับจ่ายใช้สอยของชาวบ้านละแวกนี้นะครับ เขาก็จะมาตรงบริเวณจุดนี้ครับ จุดนี้นะครับจะห่างจากที่ดินเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นตลาดนัด ตลาดสดหนองสวง เซเว่นอีเลฟเว่น ตู้ เอ ที เอ็ม อเมซอน ร้านทองปั๊มน้ำมันนะครับ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าหากท่านใดครับที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้อยากหาที่ดินปลูกบ้านไว้สักหนึ่งแปลงนะครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินครับ เพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพสาย สอง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร หรือว่าจะห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ เพียงแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรครับ สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับ ห่างเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ การเดินทางก็ง่ายสะดวกสบายแล้วนะครับผม และตรงบริเวณนี้ครับ คือจุดศูนย์รวมของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อำเภอด่านขุนทดนะครับ ที่ห่างจากที่ดินเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับผม สำหรับตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีโรงพยาบาลวิทยาลัยนะครับผมหรือว่าธนาคารต่างๆ สถานที่ราชการต่างๆนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ